สร้างกุศลมาทำทานแล้ว
เอ่อวันนี้
ต้องได้นะครับต้องได้ใจกลับคืนไป
มาร่วมงานทำบุญทอดกฐิน
นะครับได้ใจคือได้ความปิติยินดี
ครับ เอ่อที่วัด ป่ากุง
ในบุญกุศล
ครับ วัดประชาคมวนารามครับ
ครับการนั่งดูลมหายใจนั้นสำคัญเช่นไร
ของหลวงปู่ศรีมหาวิโรครับ
ทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึง ย้ำนักย้ำหนาว่ารักษาใจรักษาใจใจนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เดี๋ยวนี้ก็มีหลวงปู่อิน เป็นเจ้าอาวาสวัดครับ อันนี้ประชาชนก็เยอะแยะเลยครับ
วันนี้เราเอาใจมาเรามาทำทานมาสร้างบารมีให้กับตนเอง
หลั่งไหลมาทุกที่ทุกทางนะครับ
ครับสร้างบุญ โดยการนั่งดูลมหายใจ นะครับการปฏิบัติภาวนา
เอ่อช่วงนี้
จะหนึ่งนาทีสองนาที
เอ่อ พระสงฆ์ก็กำลัง
หรือห้านาที
รับบิณฑบาตนะครับ
ถ้าเรามีใจ
รับบิณฑบาต
มีความสงบก็จะได้อานิสงส์
เพื่อที่จะฉันภัตตาหารเช้า ก่อนงานทอดกฐินนะครับ
พวกแม่ชีแม่ขาวพวกถือศีลเด้อ เพื่อนตนเองเด้อออกตนญาติโยม
รู้สึกว่าญาติธรรมก็จะมาแบบ
เยอะแต่ไม่มีสำลัก
มากกว่าทุกปีนะครับ มาเยอะเลย
ตั้งใกล้ตั้งไกลไม่รู้ยังไงแล้ว
ผัดไทยนี่อร่อยมากนะคะ
อ๋ออันนี้โรงทานจากกรุงเทพนะครับ
สายไหม
เอ่อสายไหมเขตสายไหม เอ่อนี้ เอ่อ โรงทานนี้ก็มามาด้วยใจครับมาด้วยศรัทธาครับแซ่บแซ่บ นี่โรงทานข้าวผัดนะครับข้าวผัด
แซ่บคักแซ่บ
แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บ
ครับ ครับ นี่โรงทานข้าวผัด อันนี้โรงทานนะครับ จากโรงสีสบูนกับวาปีปทุมครับ
ผู้บริหารพนักงานในเครือ
เอ๊ะอยู่ทำเองเลยเหรออันนี้โอเคเลย วันนี้ของหวานนะครับ
แผนกธนาคาร
เมื่อวานเป็นราดหน้าครับ
บริจาคหนึ่งหมื่นบาทพร้อมด้วยโรงทาน
แต่แม่ครัวก็คนเดิมนี่แหละครับคนสวยนี่แหละ <laughs> อร่อยอร่อย ลอดช่องลอดช่อง เนยนี่เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เข้าแถวกันเลยครับแต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
เอ้ยผมขอถุงดำด้วยกันนะครับผมถุงดำ
อันนี้โรงทานกาแฟจากไหนครับ ครับ
จากไหนเนาะไม่รู้
<laughs> เจ้าภาพโรงทานจากไหนครับเพราะว่าขาดไม่ได้ครับคอกาแฟ โรงทานครับ ของธนาคารกรุงไทยนะครับอันนี้ ปาท่องโก๋ก็ไปกินกับกาแฟเจ้านั้นพอดีนะครับ <laughs> เออ อันนี้โรงทานขนมจีนครับ ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
โอ้ นะคนขายตักไม่ทันเลยครับขายดีครับข้าวปุ้นครับ
ช้อนอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้เป็นโรงทานกาแฟสดนะครับ
จะพามาก่อนแล้วถึงจะพาไปโรงเรียนเหรอ
อันนี้กาแฟสดนี้จะ ทานรสอะไรสั่งได้เลยใช่ไหมครับ
ชาไทยเย็นสองค่ะ
อ๋อสั่งได้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ สั่งได้เหมือนกับร้านอเมซอนเลยเนี่ย
อัน
ครับ
ขาดเด้ผมมีแนวกินอย่างเดียว
ครับ ครับกำลังตำครับ
เดี๋ยวตำบักหุ่งกับอันข้าวเหนียวให้เพิ่น
ค่ะ
เอ้ยเป็นแต่แสบแท้ตำหุงแม่น แสบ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 
จะมาหุ้งบ้านดูฝายไงเด้อจำไว้
ไอ้ไอ้นี่โรงทานจากไหนครับ
บ้านดูฝายใหญ่
เอ่อบ้านดูไว้ใหญ่ครับโอ้สุดยอดสุดยอด อ่าก็ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ ครับตามประเพณีก็จะห้อย ขนมข้าวต้มครับ บางทีก็เป็น ผลหมากรากไม้บางทีก็เป็นขนม อันนี้ข้าวต้มนะครับ อันนี้มีพลูด้วยสำหรับคนแก่ไปเคี้ยวหมาก ครับจะห้อยไว้อย่างนี้เวลา ทอดกฐินเสร็จก็ ก็หยิบได้เลยญาติธรรมก็หยิบกลับบ้านได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโรงทานน้ำนะครับ น้ำหยิบได้เลยน้ำมะตูมน้ำกระเจี๊ยบ
เตือนญาติโยมทานอาหารแล้ว เตรียมออกมาแล้ว กับต่อยอดต่อยหยังสร้างวัดว่าอาราม นั่งข้างทางนี้จังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ลงมืออยู่ ในทางบารมี ก่อนอะไร
ยี่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับไปร่วมกันวางศิลาฤกษ์ สร้างกุศลใหญ่อย่างนี้เราจะต้องอธิษฐานนะครับเกาหลีนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัดย่งเฮงโฮมเซ็นเตอร์ต่อยอดอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ เชิญนะครับท่านต่อยอดเลยนะครับตอนนี้มี เทนะหาเว ตารุวนาคาเนเกหาว ภูมิเกเต ภูมิมาจายันตุเทวา ชลตวิส ทัสสะ นะครับประคองผ้าไว้นะครับประคองผ้าทุกท่านเลย นะครับมีผ้าให้ประคองไว้นะครับ ถ้าฟัง กตินันทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันเหตวาจา อิเมนาทุเสนะ
ตังโหติกฐินัง อิดานิกะสิมังกฐินังทุสังดาสมากฐินังอัตตลิตุง โยจินะจีวโรวะดุบาราจีวโรวะโยวะปะ
ตุอายังปัทมภาโคเทระสะปาปุณติ อาวาเสสะภาคาอัมหกังปาปุณตุภิกขุจาสามเณราจาขหัตถาจายะธาสุขังปริปุจฉันตุกันตวานาลพันตันเต ปาทาคิเน